สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้จะพามาทำนี่นะครับ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะครับนานาครับ เมนูง่ายๆนะครับ วันนี้อาหารว่างนะครับ เอาเห็ดเข็มทองมาชุบแป้งทอดทานกันนะครับนานาครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ เรา มาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบของผมก็มีนี่ครับ เห็ดเข็มทองครับ แล้วก็แป้งโกกินะครับ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ครับ แล้วก็รสดีเกลือป่นนะครับ ผงชูรสพริกแกงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปทำความสะอาด เห็ดเข็มทองก่อนนะครับนะนะครับ โอเคครับนะนะครับ เห็ดเข็มทองก็ ตัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา หั่นแบบนี้นะครับ ปาดแบบนี้นะครับ ทำเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้ครับ แผ่นเล็กๆนะครับ เวลาเราไปชุบแป้งทอดจะได้สุกไวนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรกินครับ ก็เลย เอาเห็ดเข็มทองมาทำเป็นอาหารว่างกันแล้วกันครับ มาชุบแป้งทอด จิ้มกับน้ำจิ้มไก่หวานๆนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยนะครับ ง่ายๆนะครับ เมนูวันนี้ แต่ว่ามีรสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ครับนะครับ เห็ดเข็มทองก็หั่นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เรามาเริ่มปรุงแป้งกันเลยครับ ผมใช้แป้งยี่ห้อนี้นะครับ โกกินะครับ แป้งทอดกรอบครับ หนึ่งซองนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้ๆบ้านนะครับ ร้านค้าขายของทั่วไปนะครับ ซองหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับนะครับ ต่อไปก็มาปรุงกันเลยครับ ผงชูรสครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็เกลือป่นครับ เกลือป่นนี่ก็เล็กน้อยนะครับ ต่อไปก็รสดีครับ ช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ เพิ่มความเผ็ดมีรสชาติสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่หมดเลยครับ ประมาณสองช้อนนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ค่อยๆเติมนะครับน้ำเปล่านี่ น้ำเปล่านี้ผมก็ น้ำต้มสุกแล้วนะครับเอาน้ำรอให้อุ่นๆก็เอามาใส่แป้งนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับแป้งเราก็จะเริ่มแดงนะครับพอ เจอพริก แกงเราไปนะครับ ลองไปทำทานกันได้นะครับสูตรนี้ เป็นอาหารว่างนะครับ นี่นะครับนะครับเราตีแป้งได้ เหลวประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะเอาเห็ดเข็มทองครับใส่ลงไปเลยครับ กดกดกดลงไปเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับนะครับก็ใส่ประมาณเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราก็ช่วงนี้เราก็ไปเตรียมเตาแก๊สเตรียมน้ำมัน ตั้งเตาไว้รอเลยนะครับไปครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเริ่มทอดกันเลยครับน้ำมันก็ตั้งรอร้อนแล้วนะครับนี่ครับ ก็มาเริ่มทอดเห็ดเข็มทองกันเลยครับ จะทอดทีละหน่อยนะครับ ช่วงทอดก็อย่าใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็จะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ครับนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ เหลืองสวยงามเลยครับ ครับนะครับ นี่ครับ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดก็ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะพร้อมทานกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จัดจานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาครับมาทานด้วยกันครับ เป็นไงครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่หวานๆนี่ครับ เข้ากันดีเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ครับนั่นนะครับ ผมจะให้แม่บ้านผมชิมให้นะครับ ว่ากรอบมากๆเลยนะครับ เป็นไงครับ กรอบไหมครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิป อาหารอร่อยๆแซ่บๆของกันนะครับนะครับ ฝากไว้เด้อครับ สีสันหน้าตาน่าทานน่าอร่อยมากๆเลยครับ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะครับ นำไปทำขายได้เลยนะครับ สูตรนี้ โอเคครับ ผมก็จะขอตัว จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ